ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
คือเก่า
เอามื้อนี้เราก็มาอยู่กับครอบครัวพ่อไก่คือเก่าเนาะครับเนาะ
คือเก่าเหมือนเดิม
คุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามื้อนี้เฮามีหยังนำเสนอพี่น้องครับผม
มีควาย
มีควายด้วยพี่น้อง <laughs> เอา
งัวบ่มี เดี๋ยวมื้อนี้เปิดคลิปก่อน
ครับ
วันที่
ครับ
24 สิงหาคมพุทธศักราช2565เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ EP ที่เท่าไหร่พ่อ
218
218เด้อพี่น้องเด้อเอา
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC แสดงว่าติดตามพ่อใหญ่ไก่มาเมื่อวาน้นี่บอก
โอ
มันบ่แม่น216ต้องเป็น217 ขอบคุณหลายๆแสดงว่าติดตามพ่อใหญ่ไก่
เนาะ ขอบคุณ FC เนาะครับเนาะอ่ะ เอาขอบคุณที่ผู้เพิ่นเอาไปแล้วนะพ่อซุ่มคลิปเมื่อวานนี่ครับผมขอบคุณ FC เนาะ
ไอ้นี่แม่ลู
ครับผม แม่ลูกครับ
กไปลพบุรี
แม่ลูกนี่ไปลพบุรีเนาะครับเนาะ
ไปบุงลิง <laughs> เลี้ยงควายใส่ลิงเด้อ
<laughs> เอา ไปพัฒนาทางพุ่นเนาะ
แม่น
ครับเอาบาดนี้
เพิ่นเลี้ยงแต่ลิงหลายเอาควายไปเลี้ยงล่องเบิ่ง
<laughs>
มันนี่เป็นคา
โอ
ลิงกับควาย้อะไรนี่ไปก้อนกัน
อันไหนมันสิ
อันนี้เว้าเล่น
เว้าเรียนเนาะพี่น้องเว้าเรียนเว้าอันไหนกันเอา
มาในโต แม่ท้องก็ไปใช้บ้านเด้อ
ไปชัยว่านเนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็อีกตัวที่สาม
ไปใช้ก่อน
ไปสุรินทร์ครับผมไปสุรินทร์เอาก็จัดส่งให้เบิดแล้วเนาะครับเนาะครับผม
โอ้ไปสุรินทร์ แม่น เบิดแล้วเรียบร้อย
ครับเอาบาดนี้
อ่ะ นั่งตัด
ก็
เมื่อนี่มี
ขอบคุณ FC ผู้ที่เพิ่น วิดี
พี่นาคอม
โอคอลเนาะว่าไงถ้าวิดีโอคอลมาเบิ่ง
มาเบิ่ง
เพิ่นก็เลยปิดไปสองแม่เนาะครับเนาะว่างั้น
ขายทางอากาศ
ครับเป็นแม่ท้องทั้งสองแม่เนาะครับเนาะ
วิดีโอก็เพิ่นมักขนาดนี้กล้วยตัวนี้
ครับ <laughs>
เงินเพิ่นบ่ถึง
ครับผม โอ้
ให้เพิ่นเซ็นเพิ่นก็บ่กล้าเซ็น
เนาะเพิ่นเลยเอาอีกสองตัวที่เหลือน่ะเนาะ
ไปเลย
ครับอันนี้ ก็คือว่าFC เพิ่นผู้ติดตามเนาะเพิ่นสั่งไว้เนาะพี่น้องก็เลยวิดีโอคอลให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เพิ่นดุยนับเทียบ่ได้แล้ว
โอ้
เหลียตนเพิ่นก็เลยทักแชทมากับวิดีโอคอลกันเพิ่น
เอา ครับ ครับผม
เบิ่งซุซอกซุโมงคือการถ่ายคลิปนี่ล่ะเพิ่นก็โอเคเลย
เอาให้ เพิ่นเบิ่งเบิดทุกซอกทุกเอาไปเอาเรื่องเลยครับเอาเมียที่หนึ่งแล้วครับบัดนี้เอา
มา ตัวแรก
ครับบัดนี้เมียที่หนึ่งนี่ครับผม
ความสูงเพิ่น139บวกลบ
สูงอยู่ที่139บวกลบเนาะพ่อเนาะ
สถานะเพิ่นท้อง
สถานะนี่คือท้อง
มีลูกในท้อง
โอ้ <laughs> มีลูกในท้อง
ถูกต้อง
ครับผมพ่อยังครับผม
ก้าวเจริญ
โอ้ท้องกับเก่าเจริญเด้อคือพี่น้องพ่อเก่าเจริญเด้อครับ
แม่น
ได้จักเดือนพ่อ
5 เข้า 6
โอ้5 เดือนที่เขา6 เดือน
ถูกต้อง
ครับผมมีคลิปตรวจท้องเนาะพ่อเนาะ
มี
เอาบานนี้เบิ้งหน้าตาเพิ่นครับผม
เบิ่ง
เบิ้งหน้าตาครับผมเอาเบิ้งปากก่อนพี่น้อง
ปากก่อน
ปาก
ปากคาบแก้วเจ้ากับแม่คำ
คาบแก้วคาบขวด <laughs> เอาตาครับผม
เบิ่ง ตากระแต้ม
ตาเตี้ยม
แจมเจ้ากระจำ
แก้มจำเอา
เอาเบิ่งบัดอัตลักษณ์กล้วยไทยเฮา
เบิ้งอ่องนี่พี่น้องเบิ้งรอยอัตลักษณ์นี่ชัดเจนเนาะครับเนาะเบิ้งอ่องข้อพี่น้อง
แม่น เบิ่งอ่องคอ
อ่องนี่คือ3อ่องเนาะพี่น้องนี่ครับผม
ก็สามอ่อง
อ่องข้อครับผม
บ่แม่นผูบัวซ้ำทีนั่น
ครับผมผูโบพี่น้อง
บัวรักสีขาวอีกต่างหากเบิ่งจีบเล็บจีบเท้า
ครับ หน้าอกนี่ ช่วงอกนี่ใหญ่เลยพี่น้องช่วงอกใหญ่เบิ่งจีบเล็บจีบเท้าผม
เล็บกะล่านี่ล่ะเขาเอิ้น
พี่น้องเอาชัดเจนรถนี่มนใต้ท้องคุ้ยไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่เอานี่เอาแบบชัดๆเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งแบบ
กล้วยตัวนี้อัตลักษณ์ดีเพราะว่ามีถุงเท้าเป็นเด่นชัดเด้อ
เอาบาน เอาตกลงมา
มาละมา
เอาบานนี้นี่กำไรเก่าทั้งหลังพี่น้อง กำไรเก่าทั้งหลังครับ
เอาเบิ้งบัด
หางนี่เป็นพัวใหญ่เนาะพ่อเนาะหางนี่พัวใหญ่
หางเป็นหางเล่ามา
หางเรามาหางพัวใหญ่ครับผม
งามงามพี่น้องเอ้ย
เอาบานนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
สองตัว
โอ้ได้ลูกมาแล้วสองตัว
ตัวสามข้าทองเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ตัวที่สามในท้องโอ้เพิ่นได้ติดสาย
หูเพิ่นอยาก
เพชรอุดรแน่เนาะครับเนาะ
ดิดงอน แม่นหู
ครับติดสายเพชรอุดรแน่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ทางไปหาฟ้อนหาเตยจักหน่อย
<laughs>
บ่ทันได้เตยปานใดก็ย้อนแน่
เบิ่ง ย้อนอยู่เนาะเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องความใหญ่ความอ่างเนาะครับ
ขวัญตกขวัญเงินหาบเงินหาบคำหาบเงินหาบทองเนาะผู้เฒ่าพาว่า
ครับ ขวัญครับผม ขวัญตกสวงตกสวาบเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวไปตกสภาพเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ขวัญตกสวงตกสวาบพอดี
แม่นนี่ล่ะอัตลักษณ์กล้วยไทยเฮา
เอาไปนี่
สายพันธุ์ต่างประเทศบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ กะคือว่าเขาเจ้าเอาสายพันธุ์ต่างประเทศเอามาเพื่อเอามาพาเอาความใหญ่เนาะพ่อเนาะความใหญ่ของเพิ่นอันนี้กล้วยไทยนี่เพิ่นใหญ่โดยกำเนิดเด้อพี่น้องอันนี้ใหญ่
อันนี้กล้วยไทยคักๆเลย แม่น
ใหญ่น้ำเราน้ำก่อครับผมนี่สายเพชรอุดร
พุ่นเห็นบ่
ปุ่นพี่น้องทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ
หู อัตลักษณ์กล้วยไทยเด่นชัดชัดเจน
โอ้นี่คือทองนี่รับประกันเลยมันบ่พ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอามีคลิปตรวจทองให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผมทักจ้ะ
มีเบิด
ทักแชททักไลน์มาพี่น้อง
ว่าไงไกลให้มันแก็บใจหมดเจ้าโลด
นี่คือทองก็พอ
ก้าวเจริญ
เก้าเจริญครับผม
แม่นแม่น
นี่เบิ่งแล้วพี่น้องนี่ม่านใหญ่เด้อพี่น้องสวดออกแล้วครับ
กล้วยไทย มันต้องมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องตรงน่องขาวเด้อพี่น้องเด้
เบิ่งหางพี่น้อง
อ
นมครับผมนมงามๆเลยหัวนมงามๆสีนม
หาง โอเค ก็ใส่มันจะสมค่าแสนติ
<laughs>
บูดู
โอ้เกินไปกว่าเหรอติพ่อ <laughs> เอาเบิ่งเอา
จักเทียเนี่ย
โอ้จักเทียเนี่ย
จักสองเทียสามเทียเนี่ย
เอาเราบานนี้ราคาเพิ่นเท่าใดพ่อบานนี้จักเทีย
11.5
โอ้เปิดไว้115,000 บาท
จักเทียสองเทียสามเทียเนี่ย
<laughs> เอาจักเทียสองเทียสามเทีย
เบิ่งโลด
เอาพี่น้องมักก็โทรมากิ้งก้างกันเขามาต่อรองเนาะครับเนาะ
ซื้อหนึ่งได้สอง
สำหรับเมียบอกเมียพันธุ์ธรรมดาส่วนสูงเพิ่นก็สิบ่แม่น140ขวบอยู่ติพ่อ
โอดลงแล้ว
นี่คือเพิ่นม่าน ท้องเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะ
เริ่มหลังแอแล้ว
ครับตอนนี้
เริ่มหลังเอ็นแล้ว
ก็คือเฮาวัดได้อยู่เท่าใดก็พอ100เท่าใดก็
139
โอ้139
มันอยู่วาง38
ครับผม
39 บ่หลุดเล้ย
โอ นี่คือเพิ่นกดลงแน่แล้วเนาะ
โอดลงลงรักแล้ว
เอาพ่อจงเพิ่นย่างขึ้นไปหาเทิงๆพุ่นบาดนี้
โอ้ยคือมักแต่ตาแต้มแก้มเจ้า
ส่งเขาอุ้มบาทเด้อพี่น้องส่งเขาอุ้มบาทใหญ่ขึ้นเทิงพุ่นเลยพ่อบาดนี้ เอาย่างพี่น้องเพิ่นเบิ่งบาดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ขี้ลายเด้อครับเด้อ สำหรับเมียบอกเมียพันธุ์เบอร์ใหญ่ๆสิหายากครับ
นี่ล่ะกล้วยสายอ่าง
กล้วยอ่างกล้วยใหญ่สิหายากครับผม
กล้วยสายอ่าง กล้วยนี่ไป
ครับ
จีบเล็บก็ดี
ครับ
จีบเล็บมา
กีบเรียบกีบเท่าดีเนาะ
จีบเล็บกะล่านี่เขาเอื้อนเนาะ
คุณป้าดพี่น้อง ใหญ่เด้อครับใหญ่เอา
บ่ซื้อดอก คอยห้องไว้ซื่อๆล่ะ
<laughs>
11.5 นั่นให้หมู่เจ้าต่อเอา
ราคานี้เขามีหน้าที่ตั้งไว้ให้เนาะขึ้นอยู่
ราคาอยู่กับหมู่เจ้า
แม่นขึ้นอยู่กับพี่น้องเด้อพี่น้องโทรมาสอบถามมีงบมีเงินเท่าใดโทรมาสอบถามได้ครับ
แม่น แม่เฒ่าตาย แม่ตายไม่ย่ายเป็นบ้านี่คอยแห้งเลียตนอีก้
<laughs> โอ ยจริง
เป็นสั้น
เพื่อให้ฟรีเนาะพ่อ
บัว
บ่ให้ฟรีติ
กันมาเอาหน้าคอกแถมเป็ดให้อีก
โอ้โปรโมชั่นนี่ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับ
ยังอยู่เบิดไปแล้ว4-5 ตัวแล้ว
แม่นโปรโมชั่นนี่คือว่า มาปิดหน้าคอกนี่คือให้เป็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แถมเป็ดไข่เด้อพี่น้อง
กบกำลังสิใหญ่กบ
โอ้กบกำลังสิใหญ่ปลาดุกปลาดุกก็ทำ2 นิ้วแล้วเนาะ
ปลาดุกพ่อปน
<laughs> เอาวันนี้เอา
แถมเบิดพ่อใหญ่ไก่ งวดก้อนปีกไก่นี่เบิดแอดแหลก
โน
กบอา400-500ตัว
ครับ
แถม FC เบิด
เนาะเอา ก็คือว่าเดี๋ยวพี่น้องฮักแพงแบ่งปันนะโทรมาสอบถามครับผม
เอาซะเด้อ แม่นฮักแท้
เอา
บ่ได้เมียมือเป่า
<laughs> เอาพ่อใส่อีกตัวหนึงมานี่ได้ว่าอีกตัวหนึงอีกโคมหนึงบ่เป็นแม่ลูกบ่พ่อ
มา เอาผู้ใดตำต่อ
<laughs> รถคุ้ยตามต่อหักเว้ย
รถกล้วย แล่นสวนไปสวนมาเนี่ยคักหลายมือนี่3-4
พ่น
คันพี่น้องเอ้ย้
โอ จัดส่งพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นตามต่อนี่เด้อพี่น้องเพิ่นตามต่อรุดเบิดต่อไว้ตะลามกล้วย
พอปกตินี่ไม่อยู่นี่เนาะ
ปกติที่มีต่อเลี้ยงกันสามต่อไว้แต่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเขาตำเบิดแล้ว <laughs> พุ่นพี่น้องใหญ่เด้อครับกล้วยแม่นี่ ใหญ่สมค่าสมราคาอยู่ดอกราคานี่ก็คือราคาห้องไว้ซื่อๆเนาะพ่อห้องไว้ให้ต่อรองเอา
ห้องไว้ห้องไว้
ครับ ห้องไว้ให้พี่น้องได้มาต่อรองเอา
ราคาก็อยู่กับหมู่เจ้าล่ะ
เพราะว่าท้องเก้าเจริญนี่คือว่าออกลูกมานี่ก็คือหลักแสนแน่นอนแหละครับผมลูกเพิ่นครับ
เงยเบิ่งเนี่ย
ลูกเพิ่นนี่ต้องจังไดก็ต้องหลักแสนแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาไปเอาตัวต่อไปเข้าไปนี่
ฮู้ก็ฮู้ ไปละไปอยู่กับเพิ่นเด้อหญ้าพอกำลังสิเกิดเด้อแต่ว่าจะไปกินหลายๆ
เอาไป เอาใส่ละลูกเพิ่นอยู่ทางไหนล่ะ
นั่นดิ
โอ้พุ่น โอ้เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อบาดนี่
มา
แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะพ่อเนาะ
กล้วยไทยบ้าน
นี่คือควายบ้านๆเนาะครับควาย
บ้าน
บ้านๆกำลังจะพัฒนา
มาล่ะ
กำลังจะพัฒนาพี่น้อง
มาเบิ่ง
นี่ เอามาหาลูกเพิ่นบัดนี้มาหาลูกเพิ่นน
ตัวนี้ มาล่ะมา
ำมาหาลูกเพิ่นก่อน ให้เพิ่นเบิ่งใส่กันเอานี่ลูก
แม่ลูกตัวเมีย
โอ้เป็นแม่ลูกตัวเมียเนาะ
คุณเนี่ย
พี่น้อง
สีชมพูอองตอง
เอ้ยเบิ่ง
เบิ่ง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 ความสูงเพิ่น133บวกลบ
ครับผม
เบิ่งตากระแต้ม
เบิ่งหน้าตาพี่น้องตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจำ
เอาจำอยู่เด้อพี่น้องเอาบาดนี่อ่องข้อเนาะอ่องข้อนี่
เอา จำกระจำรถ คันบ่จำกระจำน้ำข่อยรถ
สามอ่องเด้อพี่น้องนี่เบิ่งง่ายๆเลยนี่เบิ่งทางกลางนี่ครับผมนี่ที่เห็น
พ่อสามอ่อง เบิ่งลูกเพิ่นกับสามอ่องเด้อ
ครับ โอ้ลูกเพิ่นก็คือกันเอาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนถุงเท้าขาวพี่น้องนี่กีบเล็บนี่โอ้กีบเล็บนี่ครบกันดีครับกำไลเก่าทั้งหลังพี่น้อง
อัตลักษณ์เด่นชัด แม่น
ถุงขานี่ขาวเป็นกล้วยที่แบบออกสี จังได๋ล่ะพ่อสีชม
สีแชมพู
สีชมพูชมพูขาวๆเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ค่อยออกปล่อยออกจากคอก
ครับ เอาบัดนี้พ่อดึงลงไปพุ่นบัดนี้เอานี่เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง
มาล่ะมา ล่ะมา
ลูกนี่งามเด้อพี่น้องลูกนี่เหลืองหุ้ยเด้อครับ
เดี๋ยวหุยพ่อสามอ่องเด้อ
เนี่ย ครับ ลูกตัวเมียเด้อพี่น้องลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมียนี่ครับผม ตอนนี้ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่เท่าใดของเพิ่นครับพ่อ
ตัวที่สอง
โอ้เป็นลูกตัวที่สอง
บ่แม่นอันนั้นตัวแรก
โอ้
ตัวที่สองนี่
ตัวที่สองนี่
ตัวที่สองเขาว่าไอ้เพิ่นทับได้เดือนนึงแล้ว
โอ้นี่คือทับได้เดือนหนึงแล้ว
แต่ว่าบ่สามารถตรวจครรภ์ได้เด้
โอ้บ่สามารถตรวจครรภ์ได้
เดือนนึงนี่ตรวจครรภ์บ่ได้เด้อต้อง 45มื้อเด้อ
โอ้ ครับ ก็คือ
แต่ว่าเขาเจ้าทับมาแล้วทับพอพันธุ์ดีซ้ำ
โอ้
พอพันในลูกอันเขาว่าลูกบักกันนั่นน่ะบักเจ้าสัตว์
โอ้
เพราะว่ากล้วยนี่โซนอยู่ขอนแก่นเด้อ
โอ้ทับลูกของเจ้าสั้นอีกเทื่อนึง
แม่น
โอ้ก็คือเป็นหยัง
เป็นสายพัฒนาเป็นลูกเพิ่น
เขาเอิ้นว่าเป็นหยังก็เป็นหลานเป็นเหลนติคือเป็นหยัง
เออเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นละ
อ่ะ ครับผมเป็นลูกเป็นหลานเนาะเอาเบิ่งนี่เบิ่ง ตัวนี้เป็นลูกพ่อรับจ้างมันบ่พ่อ
นักเลงเราบ้านละ
โอ้ป้าดพี่น้อง
ขนาดนักเลงดิ้น
เบิ่งขนาดลูกบ้านๆเนาะครับ แม่อาจสิบ่เท่าใดแต่ว่าให้ผลงานนี่แบบเด่นชัดเนาะครับให้ผลงานนี่ออกมาแบบ
แมน กันมีใบมีหลอดเนี่ยเว้ย
นี่พี่น้องเบิ่งเลยครับควายน้อยนี่อยู่ประมาณจักเดือนพอลูกเพิ่นนี่
ไป3 เดือน
เอายางน้ำก้นเด้อพี่น้องเพิ่น
จอด
นั่นเพิ่นอยากตื่นเนี่ยข้อนี่สามอ่องเนาะพ่อนี่ชัดเจนเลยนี่
พี่แม่พี่ แมนอีหลาคำแก้ว
ครับสีเหลืองทุ่งเทานี่ขาวพี่น้องควายน้อยซ้ำนี่เนาะ
แมน
นี่แม่เพิ่นก็เป็นแม่ยาวๆครับผม
หน้าตาเพิ่นก็ดีก็แม่อยู่
เบิ่งพี่น้องแม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
133บวกลบ
แต่ว่าเขาลูกเพิ่นนี่บ่เป็นคือแม่เนาะ
บ่
ออกมาสิไปทางพ่อครับบ่เป็นคือแม่
นี่หู
ถึงว่าเห็นแม่เป็นแบบนี้แต่ว่าทรงลูกดีพี่น้อง
สายพัฒนา
ครับให้น้ำนมดี
แมนการทรงนมพี่มาทายเบิ่งพี่เบิ่งหน้าตาลูกโอ้ยเขาว่าลูกบักเก้าแล้ว
ครับ ครับ เอาเฮาก็บ่ได้ว่าดอกลูกตัวใดก็ได้แต่ว่าเพิ่นผู้เจ้าของเพิ่นก็ว่าเป็นลูกมือปืนรับจ้างเนาะลูกรับจ้าง นี่พี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนกีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็ดีแข้งขาใหญ่เด้ครับ
ข้อสามอ่องดิลูกเพิ่น
ครับขาใหญ่เด้อพี่น้อง
เฮ้ย
เกินแม่แน่นอนครับควายน้อยตัวนี้
อัตลักษณ์กล้วยไทย
<laughs>
เด้อเขาว่าเดือนหนึ่งแต่ว่าเพิ่นทับตัวแต่ว่าลูกเสียแซงขะแนงเนี่ยเพิ่นเป็นลูกของเจ้าท่านเด้อ
เอาดึงบน โอ้ ครับก็คือให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะพ่อเนาะ
แม่นนี่เป็นรุ่นเราซะ
เอาไปรุ่นเอาเฮายังตรวจให้บ่ทันได้เนาะครับ
นี่ละลูกตัวสองค่าทองกันเพิ่นมีเด้อ
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่ไก่บ่กล้าประกันว่า มันดิตรวจท้องเพราะว่าตรวจท้องบ่ได้อีหลี30 มื้อบ่เห็นหยัง
แม่น ครับ
คัน 45มื้อโอเค
แม่น เพราะว่าเฮาก็ยังรับประกันกันยังบ่ทันได้เนาะแต่ว่า40กว่ามื้อขึ้นไปนี่มันก็ยังว่าตรวจ
แม่น แม่น
ได้โอเคเด้อพี่น้อง
ต้องรับประกันกันเป็นบ่แม่นร้อยเป็นล้านให้แก็บใจหมู่ข่อยแล้วก็หมู่เจ้านำเด้อ
ครับแม่น ครับ อันนี้คือละให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอา
แม่น
ครับผมคิดว่ามันสิติดอยู่ดอกเนาะพ่อเบิ่งจากลักษณะแล้วเพราะว่ามันเป็นควายโคมโตเนาะ
ความตัว
แม่นควายโคมโตครับ
มีโอกาสติด 60-70%
ครับ
หลอดนี่ 50-60% เด้อพี่น้อง
แม่นพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับหมอนำเนาะขึ้นอยู่กับหมอกับผู้ที่มาเฮ็ดให้พี่น้องนั่นล่ะ
แม่น การจับตัดน้ำแล้วก็หาหมอดีๆใส่คือพ่อใหญ่ไก่บอกว่าเศร้าน่ะเด้อพี่น้องเด้อหาหมอดีๆ
ครับ เอาบานนี้แล้วราคาเพิ่นเดี๋ยวพ่อเว้าไว้หลายปานใดครับตัวนี้
69
69คะแนน ซื้อ 2เอาไปรุ่น3
ซื้อ แม่น
โอ้ซื้อ2เอาไปรุ่น3พี่น้อง
ก็ใครก็ซื้อแม่นั่ง
แม่นอยู่ล่ะพ่อเอาแม่เพิ่นสูงหลายปานใดก่อครับ
133บ่หลุดเลย
133ก็คือถ้า
ท่านนี่เบิดโยเบิดไง
เพิ่น ได้ลูกตัวหนึ่งตัวที่2นี่คือพี่น้องไปรุ่นเอา
แม่น
โอเคครับบานนี้เอาพี่น้อง
พ่อใหญ่ไก่บ่ซื้อนี่เบิ่งคันเขา
บ่ขี้ลายเด้อพี่น้อง
เบิ่งคันเขานี่เห็นบ่ลูกได้ลูกตัวเดียวก็คือลูกตัวนั้น
ครับ คันเขาพี่น้อง
แม่นบ่ตัด
บ่ขี้ร้ายเด้อครับ
บ่
ทรงหูเพิ่นกะบิดแน่อยู่เนาะ
อุ้ยไปหาย้อนจักหน่อยอยู่
ครับ นี่ทรงหูเพิ่นกะบิดแน่ครับ
นี่เห็นแล้วย้อน
นี่ปลายหูเพิ่นนี่ขาวเดิครับพี่น้องสายเพชรอุดรอยู่ดอกครับผมแต่ว่าเป็น
หู ฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงก็ไว้ก็ได้
สิเป็นสายรุ่นเก่าเนาะสายรุ่นเก่ากำลังพัฒนาครับ
ตกน้ำเลี้ยงพี่น้องเอ้ยโอ้ย
สำหรับผู้ที่หาใส่งบใส่เงินก็คือซื้อ2ไปรุ่น3เนาะครับเนาะ
อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนกล้วยตัวนี้พ่อเอาไปรุ่น
เอา ครับไป
ก็ดีก็ซื้อกล้วยไม่นั่งน้อย
<laughs> ครับเอาปล่อยเพิ่นเล็มหญ้าให้พี่น้องเบิ่งก็ดูพ่อบัดนี้
อันนี้ก็เอากันร้อนๆรด ฮะ
ปล่อยเพิ่นเล็มหญ้าก็ดูบัดนี้
เอากินยาเพิ่น
แต่ว่าตอนนี้ถ่ายตอนเที่ยงเด้อพี่น้องฮ้อนเด้อครับ
ท้ายตอนเที่ยง
ฮ้อนเพิ่นอยากฮ้อนแน่ก็คือว่าล่ะ
เวลาไปกินยาเพิ่น
ถ่ายแล้วก็สิเอาเพิ่นเข้าคอกเข้าห่มลงนอนน้ำไว้เนาะ
แม่
เอาพ่อเอาฝากได้ครับบัดนี้เอาคลิปนี้
โอ้ยฝากช่องใบบุญชาแนลเด้อ
ครับ
พี่น้องป้องฝ่ายขอบคุณหลายๆ FC เมื่อวานนี่ลง3ตัว ปิดไปทั้งเบิดทั้ง2 ตัวโอ้ย3ตัว
ปิดไป ปิดไปเบิดเนาะเอาก็ขอบคุณเนาะครับ
ปิดไปเบิด 2 ทุ่มก็เบิดแล้วบาดนี้กับพ่อใหญ่ไก่ก็รับกับลูกเขยก็รับไป
ครับ
อันนี้ว่าพ่อใหญ่ไก่
<laughs> ก็คือโทรติดต่อได้2เบอร์เด้อพี่น้องเด้อครับ
แมน
บางเที่ย
คันบ่รับก็บ่ได้ดิ
<laughs>
เพราะว่าคันที่ว่าดังแล้วยิงก็ว่าดิมันบ่แมน
ครับ <laughs> เอาคลิปนี้เฮากะนั่นเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แมนติดตามช่องใบบุญกด
ครับ
ข้างล่างเด้อหาลางคนก็นั่นบ่เป็นคลิปนี่เป็นคลิปที่ วันที่24 สิงหา
24 ครับ
อันนั้น65เด้อพี่น้องเด้อคลิปที่218เด้อ
<laughs> ครับ เอาสุดท้ายนี้เราก็มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใบบุญ
แมนแมน
Channel คือเก่าเฮาก็สิได้มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ
แมน
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่